สวัสดีเพื่อนชาว Arena Breakout ทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเกม Arena Breakout นะครับโอ้โหไม่ได้เล่นหลายวันแล้วนะครับผม <laughs> ขนลุกนะฮะโอ้โหกลับมาไม่ได้เล่นก็คือไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลยอ่ะเออวันนี้เราก็จะกลับมาเล่นนะครับผม โดยมี challenge นะครับผม ก็คือนะฮะเราจะเล่นโดยไม่มีอุปกรณ์นะครับสวมใส่ป้องกันนะเราจะมีแค่ปืนเจ้าก๊อกกระบอกนี้ครับแค่กระบอกเดียวและเราก็จะมีกระสุนสำรองนะครับนี่ครับเราจะมีกระสุนสำรองนะฮะแค่สามสิบนัดครับแต่ว่าเจ้า เขาเรียกว่าก๊อกครับมันเป็น จี หนึ่งแปดสี่ นะครับเราใส่ magazine สามสิบสามนัดนะเออจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม ขนลุกนะฮะ ส่วน map ที่เราจะเล่นเราก็จะเล่นเป็น map นี่ครับพื้นที่ไร่นะครับผมเออเป็น map basic เริ่มต้นเลยครับผม basic เริ่มต้นนะครับนี่ถึงจะไปแต่ตัวแต่เรามีก๊อกคู่ใจนะครับไอ้ยะ ไปไปกันครับ มีเสียงคนเดินนะ มีคนเดินซ้ายมือ เชี่ยมันเห็นได้ไงวะ เชี่ย เห็นได้ไงอ่ะ เฮ้ยเขาเห็นได้ไงวะ อ๋อไม่มีเกาะนะครับเฮ้ยมีเกาะมีเกาะ โอเค อุ้ยของดีอยู่นะ ม้วนได้ไหมอ่ะนี่ครับ โดของครับ กระเป๋าด้วยกระเป๋าด้วย กระเป๋าม้วนครับ เออ โอ้กระเป๋าโอเคไม่เป็นไรครับ ตื่นเต้นจ้าด โคตรตื่นเต้นอะเชี่ย แม่งตื่นเต้นอะสายโจนะเฮ้ยมีคนมาเหรอ รักษานะครับ <coughs> โดบโดบโดบ แล้วผมเปิดใหม่หรือเปล่าวะไม่น่าเกี่ยวนะ <coughs> แบนเนตแล้วหมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือเวลาตอนนี้ยี่สิบเจ็ดนาทีครับ ผมคิดว่าต้องมีคนมาแน่น่ะ โอ้ตื่นเต้นว่ะ คนเล่นนี่แหละครับ ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นคนเล่นเนี่ยเขาจะมีตาทหารครับ ใช้ปืนนี้ดีกว่านะขอเช็คกระสุนนะครับ แมกกาซีนว่างเปล่าเหรอ ขอเติมกระสุนก่อนนะ โอ้กระสุนหมดว่ะ ปลดแมกกาซีนนะครับ เอากระสุนออกนะ เชียร์มีคนยิงกันวะ อืมกระสุนเตรียมไหมครับโอเค เฮ้ยปืนนี้ดีกว่าวะ กระสุนมันคูณนะครับ น่ามีใครแล้วมั้ง อย่าตอนแบบว่าอย่าตอนใกล้ๆเลทเกมจะจะมีคนมาฝั่งนี้นะครับ มีคนเอาของหมดแล้วอะ เผื่อไปขายได้นะเอาไอ้พวกของพวกนี้มันเอาไว้ไป ประกอบเอาไว้เป็นชิ้นส่วนนะครับไปประกอบอาวุธได้นะฮะ ที่เก็บเสียงครับน่าจะเป็นเอ่อพวก sniper เนาะ เราก็ไม่ค่อยรู้ชิ้นส่วนอาวุธเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราขอ ขอแบบอยู่ขอบ map หน่อยนะ มีคนมาฟาร์มของไปแล้วอะเปิดตู้ทิ้งไว้เลยอะ <coughs> ขอดูแผนที่นะครับ โอเคปะ เฮ้ยตกใจนึกว่ามีคนนะครับ แต่เราได้ของดีมานะเรารู้ของเขามาโอ้โหเก็บเสียงว่ะ เจ๋งอะ โอ้ยกล่องพยาบาลครับ สำลีนะครับ เราได้เราอยากได้ชุดทำแผลมากกว่านะ <coughs> โอ้เจอกระสุนครับ แต่เป็นกระสุน size size ที่เราไม่ใช้นะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเก็บไว้ฮะ จะค่อยออก โอ้ยกล่องโอ้โห ปืนธรรมดา ปืนแบบหาได้ได้ทั่วไปนะครับ ตอนนี้คือเราต้องการ bandage นะ อะไรอะแบตเตอรี่ครับ โอ้ราคาหลายตังค์อยู่นะ กลัวว่าเอาไปประเคนเขาเนี่ยเก็บของมา โคตรกลัวเลยอะ เออผมเอาของมาประเคนให้นะครับอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือกูตุยอะ <laughs> ผมว่าของได้เยอะแล้วนะ บอทไม่เจอเลยอะแสดงว่ามีคนน่าจะเคลียร์ไปแล้วแน่เลยอะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมีนะครับ โหแต่ว่ากล่อง กล่องเอ่อเชี่ย บอทเหรอ บอทเฮ้ยคนวะ อืมตกใจหมดอีเวน บอทบอท เป็นถ้าเจอบอทก็คือถือว่าดีอยู่ครับมันเป็นการันตีการการันตีว่า ยังไม่ยังไม่มีคนผ่านมาแถวนี้นะ แม่งตกใจหมดอีเวนเอ้ย มึงยิงมาคนเขาก็แห่กันมาดิ มีของอะไรมั่งอะกระสุนลูกซองครับไม่จำเป็นนะ มันยิงงี้คนแห่เขาก็แห่กันมาดิโหแต่แบบตอนนี้ของอย่างเยอะอะ คือตอนนี้รวยครับ รวยแล้วว่า มีระเบิดแก๊สนะครับ เออเรามีกระเป๋านี้ด้วยว่าโถเราจะเก็บม้วนทำไมวะ อ่ากระสุนที่เราต้องใช้นะจะขอเรียงของก่อนนะครับ รีโหลดครับเผื่อเราได้ใช้ในอนาคต เผื่อกระสุนหมดไง อืมอันนี้ระเบิดแก๊สเหรอระเบิดแก๊สไม่เอาครับเราใช้ระเบิดนี่ฮะ เล่นแม่งเลยครับ เอาไว้ตรงนี้ฮะเผื่อเราเราจะได้ลากใส่กระเป๋านะเอ้ยเราจะได้ลากใส่ ทันนะครับ แม่งตื่นเต้นว่ะ ของดีอ่ะ ตอนนี้เวลา อ่าเหลืออีกสิบนาทีครับเราต้องรีบ ถอนตัวนะฮะเวลาถอนตัวนะครับ โอ้โห ขอเช็คกระสุนก่อนนะเหลือครึ่งเดียวนะครับ เติมก่อนฮะ หมดแล้วนะกระสุน เราเจอคนที่เขาใช้เซต เซตแบบยังไม่ full option อะเออเซตธรรมดาบ้านๆครับเหมือนเราอะมาแบบเปล่าๆอะไรเงี้ยแต่บางคนเขามีก่อไง เราอยากได้ bandage นะครับ บ้านนี้จำได้ว่ามันจะมีกล่องพยาบาลอยู่นะ โอ้บ้านนี้ครับ เฮ้ย มีคนอยู่ โอ้บอทครับบอทบอทบอท หาเต้ยตกใจหมด ขอ bandage ขอ bandage หน่อย มีบอทอยู่ก็ยังดีครับเพราะว่ามันเป็นการการันตีว่า ยังไม่มีคนมาไง นะ อันนี้คืออะไรประหลอดไว้ใครครับอุ้ยทิ้งไปก่อนนะไม่เอานะ ของราคามันน้อยไง ตอนนี้คือเราได้แบตเตอรี่มันเดียว ได้อันนี้มาก็คุ้มอ่ะ โอ้โห สองแสนหก ราคาแพงอยู่นะครับ เออ แม่งโคตรน่ากลัวเลยอะ โอ้โห ถอนตัวไม่อย่างไกล เราต้องรีบแล้วครับ อย่าเสียเวลาที่นี่นะ โอ้ ไม่มีภารกิจด้วยอะ ไม่เอานะครับ ไม่ทำ มันเสียเวลา ไม่ใช่หรอก กลัวของหล่นไง นี่เราสาพกมาแค่ปืนพกแค่กระบอกเดียวแล้วเนี่ย เออ เรามี challenge ไง เราเอาแค่ปืนพก นี่ครับ ก๊อกนะฮะ เอา นี่ครับ พกมาแค่กระบอกเดียวจริง ชุดเชิ้ตไม่มีเลยนะฮะ กันแล้วก็สุนสำรองมาอีกสามสิบกว่านัดได้นะครับ เป็นกระสุนแบบว่าต้อง reload มือนะ ไม่ใช่มี magazine นะครับ แม่งโคตรโคตรสุดเกิน แต่ตอนแรกเกือบตุยแล้วนะ ตอนที่เออเราค้นหาของตรงเครื่องบินนะครับ อย่าเพิ่งไว้ใจนะครับ เรามาได้จะครึ่งทางแล้วนะ เออ มันราบรื่นเกินไปวะ กลัวมันจะมีคนดักกันเนี่ย ของเราฟูลแล้วครับ ไม่อยากจะไปหาของสักเท่าไหร่นะ ตรงกลางมันมักจะมีคนบวกกันนะครับ เออ ตรงใต้สะพานเนี่ย เคยเจออยู่นะแบบ โหดๆอะ และยืนแลกกันเลยอะเกือบ โอ้ยเหี้ย เหี้ย บอทแน่เลยอะ ไม่มีการยิงตอบโต้เลยนะ เราแบบ เราเป็นสายโจรไง อะไรอะ ก่อเวลอะไรอะ อ๋อ อุ้ย ของเราราคาแพงกว่าครับ เราเป็นปืนกลเบานะครับ ไม่เหมาะสู้ระยะไกลนะ เหมาะแบบระยะประชิดมากกว่าครับ อัตราการ อัตราการ เอ่อ เขาเรียกว่า speed มันเร็วกว่านะครับ แต่ว่าปืนกลหนักเนี่ยมันเหมาะระยะไกลไง นะครับ แต่ว่าพอระยะประชิดเนี่ยมันอาจจะแพ้ปืนกลเบาเนาะ อัตรา speed อะเขาเรียกว่าอะไรนะ speed มันเร็วกว่าอย่างเงี้ย เอ้ย speed มันช้าครับ แต่มันแรงไง ตรงนี้ โอ้ยเชี่ยมีคนเดิน มีคนนะครับ มีคนเดินอยู่ทางขวา อยู่ในอาคารเราก็ต้องใช้ปืนกลเบาแล้วครับ ตรงนี้มันเป็นจุดแบบมีคนเทพๆเขาอยู่กันเยอะไง เออ รู้สึกว่าภาพมันแปลกๆเนาะ โอ้ทางนี้ไปไม่ได้ด้วยอ่ะ มันเป็นทางบังคับนะครับ เราต้องมาทางนี้นะ โห ตรงนี้เคย เคยมาเล่นแถวเนี้ย มาไฟท์กับผู้เล่นระดับโหดครับ สู้ไม่ไหวจริงว่ะ มันเป็น มันเป็นทุกสังหารอะ โอ้โห กระสุนหมดพอดี เวน แต่เราโดน เราโดนใครตุโอ้โหปืนดีครับ ใช้ได้ไหมอ่ะ ของอย่างเยอะ โอ้เราเจอกระสุนครับ รีโหลดเลยครับ อุ้ยมีหูฟังด้วยว่ะ เท่าไหร่หมวกห้าหมื่นครับอุ้ยเอาหมวกนี้ดีกว่าครับ อืม เกาะสามหมื่นห้าเกาะชิ้นเดียวกับของเรานะ ใจเย็นครับใจเย็น มีอะไรโดไปโดไปนะฮะ ไปครับขอแอบตรงนี้ก่อนกลัวผมกลัว กินยาแก้ปวดไปก่อนครับ ตอนนี้เรามีหูฟังแล้วฮะนี่สายโจรของที่แท้ทรูนะฮะตอนนี้กระสุนเต็มไหมเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ พอดีเขาใส่เกราะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะ เออ นี่ครับพยายามอย่าห้าวนะครับเดี๋ยวจะตุยโดยไม่รู้ตัว สายโดสายโดของ ไม่เน้นมาทานนะครับ โอเคเรามาอยู่ตรงจุดนี้นะครับพอปลอดภัยไปอีกปอดหนึ่งนะ ขอเช็คของหน่อยครับ เรามีกระสุนสำรองไหมอ่ะเราจะได้โหลดนะฮะ ไม่มีกระสุนสำรองแล้วว่ากระสุนเก้ามอมอไม่มีเลยเหรอเนี่ย แมกกาซีนนี้เอาทิ้งไหมครับอืม ถอด เอ่อ ปลดแมกกาซีนนะ เอากระสุนออกครับ เราต้องใช้กระสุนไง โอ้ยหมาเห่าหมาเห่า มีของอะไรไหมอ่ะ เสียงมันจะเสียงมันอาจจะนั่นไปหน่อยนะครับหมาเห่านะ กลัวครับผมกลัว เหมือนว่าบ้านนี้มันจะน่าจะมีของ ซื้อครับ แบบว่าเป็น ขายของออนไลน์อย่างเงี้ย มันจะมีพวกซื้อของอะไรด้วยครับ เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเลี้ยงของก่อนนะฮะ เหลืออีกแปดนาทีครับ เหลือกี่คนนะเราไม่สามารถรู้ได้ด้วยว่าตอนนี้เหลือกี่คนนะฮะ เราใกล้จะถึงจุดถอนตัวแล้วนะเออขอดูแผนที่ก่อนครับ โอ้ สุสานนี่คือ อะไรอะไม่ได้คนนะครับอ๋อไม่เราต้อง อะไรอะเป็นทีมเพื่อนถอนกำลังฮะ กระเป๋าเดินทางที่ยังไม่ได้ค้นนะครับอ๋อเราต้องทำภารกิจเนาะ ไปค้นกระเป๋าเดินทางครับสามครั้งแล้วแต่ว่าเราค้นไปแล้วสองนะ ถ้าเราค้นได้นะตรงนี้มันจะเปิดล็อกครับส่วนในพวกนี้ถ้าจำผิดมันน่าจะใช้ ใช้เชือกมั้ง นะครับมันจะมีเชือกเชือกเอ่อเชือกถอนกำลังนะครับ แล้วแต่ว่าเราเป็นสายโดนะฮะ ไม่ไม่เน้นปะทะ เฮ้ย ไม่อยากจะไปเลยวะตอนนี้คือของเราโอเคแล้วนะครับกระสุนเราไม่ค่อยมีปะทะเท่าไหร่เนาะ นี่ แต่เรามีนี่ครับยิงรัวนะครับก๊อกนะฮะไม่ธรรมดานะบอกก่อน ใช่หรือเปล่านะมันเป็นตัวจีอะมันก็คือก๊อกแหละ โอ้ยแต่แม้ปืนกลบามันแรงจริงว่ะ เฮ้ยเราหิวน้ำครับ ดูก่อนครับโอ้ยมีกล่องอะไรวะน่ะโอ้จุดถอนกำลังตกใจหมด มันหิวแล้วมันทำให้เอ่อประสาทการรับรู้เราเราตกนะมันก็คือจอมันมัวๆเห็นปะเราจะมองเห็นศัตรูยากครับแค่นี้ก็ไม่ก็ยากแล้ว นะฮะ ไปครับไปดีกว่า เสี่ยงไปแล้ววิ่งไปเลยนะ โอเค หุยอย่านะมานะเว้ย สี่ครับสามครับสองครับ ว้าย โอ้โห เราได้ทรัพย์สินมาเท่าไหร่ครับ เอ้ยเราได้มาเก้าแสนนะครับเออ นี่ครับครับเราดูสรุปนะฮะ เออเราได้แบตเตอรี่ตรงนี้นะมันจะมีจุดบอกอยู่ไง โอ้เราเลื่อนขั้นเป็นแบนการ์ดทูนะฮะ ของไปตอนแรกอะคือไปแบบ <laughs> ไปแต่ตัว มีปืนก๊อกก็มีปืนก๊อกนะฮะ ก็บอกหนึ่งนะแล้วก็สุดสำรองสามสิบนัดนะครับแล้วดูแบบคอขากลับมานะฮะโอ้ดูของนี่ <laughs> สายโดของนะครับเออไม่เน้นบรรทาครับเน้นโดของอย่างเดียวครับแม่งแต่ตื่นเต้นว่ะโอ้แม่งตื่นเต้นจริงนะฮะเอาละครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนนะครับถูกใจคลิปผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผมโอ้โหอยากจะเต้นอย่างเงี้ย ไลค์มาเยอะนะครับบ๊ายบาย